ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับน้องนักเรียนอีกหนึ่งท่านนะคะที่จบการศึกษาจากโรงเรียนฝึกพนักงานโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยของเรานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอมรานะคะ ชื่อเล่นว่าน้องบุ๋มบิ๋มค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในบริษัท Junior Senior Home Health Care นะคะอ่าและก็ได้มีโอกาสได้ดูแลเด็กค่ะ
อ๋ออันนี้ดูแลเด็กเล็กใช่ไหมคะน้องบุ๋มบิ๋มนะคะน้องบุ๋มบิ๋มช่วยเล่าเอ่อชีวิตส่วนตัวนะคะก่อนที่จะเข้ามาศึกษาที่โรงเรียน
ค่ะ อ๋อค่ะอ่าปกตินะคะคนดิฉันเป็นคนพื้นเพมาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเนื่องจากว่าครอบครัวของดิฉันมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนดิฉันเป็นคนที่สามเนี่ยค่ะแล้วก็ดิฉันคิดว่าทางบ้านคงไม่มีทุนทรัพย์ที่จะส่งดิฉันกับน้องอีกคน
อืม
เรียนได้สูงมากกว่านี้และ
ค่ะ
ที่โรงเรียนได้มีโอกาสอาจารย์ได้มีโอกาสแนะนำอะค่ะ
อืม
เกี่ยวกับโรงเรียนอ่าโรงเรียนประจำดิฉันเลยตัดสินใจที่จะไปเรียนที่โรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์ยี่สิบเจ็ดจังหวัดหนองคายค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อืม
ซึ่งที่นั่นจะเป็นเหมือนกับโรงเรียนพักประจำแล้วมีอุปกรณ์การเรียนให้ฟรีอย่างเงี้ยค่ะดิฉันจึงมีโอกาสไปเรียนที่นั่นหลังจากเรียนได้หนึ่งปีนะคะแม่ของดิฉันก็เป็นโรคร้ายค่ะแล้วก็ได้เสียชีวิตภายในหนึ่งปีที่ดิฉันเข้าไปเรียนอยู่ที่นั่นดิฉันจึงตัดสินใจว่าดิฉันจะเรียนต่อให้สูงขึ้น
อืม
และเลือกหลักสูตรที่ดิฉันไม่สามารถทดแทนสิ่งที่ดิฉันไม่สามารถดูแลแม่ช่วงที่ท่านไม่สบายได้ดิฉันจึงตัดสินใจที่จะมาเรียนโรงเรียนฝึกพนักงานโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะเพื่อที่จะได้เหมือนทดแทนในสิ่งทำสิ่งดีๆทดแทนในสิ่งที่เราไม่ได้ทำให้กับแม่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะคะ
คือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะดูแลท่านหรือว่าช่วยรักษาท่านมีส่วนที่จะช่วยเอ่อให้ท่านมีชีวิตยืนยาวต่อไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเสียโอกาสตรงนั้นใช่ไหมคะนั่นคือเป้าหมายหนึ่งเป็นเหตุผลหลักในการที่ตัดสินใจรับทุนจากโรงเรียนฝึกพนักงานหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือดิฉันมีน้องสาวอีกคนหนึ่งที่ตอนที่แม่เสียคือน้องสาวของดิฉันคือเริ่มเรียนมหนึ่งแต่ดิฉันขึ้นมสี่แล้ว
ค่ะ
คือห่างกันสามปีดิฉันคิดว่าน้องของดิฉันก็ยังเล็กอยู่แต่ถ้าเขาจะเหมือนดิฉันถ้าไม่เลือกที่จะมาเรียนที่นี่น้องดิฉันก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนกันดิฉันจึงตัดสินใจว่าถ้ามาเรียนที่นี่เรียนหนึ่งปีแล้วได้ทำงาน
อืม
เร็วขึ้นเราก็สามารถที่จะเก็บตังค์แล้วก็ส่งเสียให้น้องเราเรียนในระดับที่สูงขึ้นได้
ค่ะ อืมก็คือเราอยากจะเอ่อมีส่วนร่วมในการที่จะส่งให้น้องได้เรียนสูงๆนอกจากที่เราได้เรียนแล้วด้วยนะคะก็คือไม่ทิ้งน้องไม่ทิ้งครอบครัว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแล้วจากที่จังหวัดอุดรธานีเข้ามาสู่กรุงเทพนี่ครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยไหนลองเล่าประวัติเอ่อประสบการณ์นะคะประสบการณ์ที่เราเข้ามาที่กรุงเทพมาร่ำเรียนนะคะที่โรงเรียนฝึกพนักงานของเรา
ค่ะ เข้ามาที่กรุงเทพครั้งแรกนะคะก็ได้มาพักอยู่กับพี่สาวแล้วก็ เวลาเดินทางคือเราเด็กต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆก็จะไม่รู้ทางใช่ไหมคะก็จะมีพี่สาวคอยมาส่งว่าไปที่นี่ยังไงคอยมา
อืม ค่ะ อืมมาแนะนำเรา
ทีแรกที่เข้ามาเรียนใช่ค่ะเข้ามาเรียนที่นี่ช่วงที่แรกๆเหมือนวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้พี่สาวก็จะมารับเพราะว่าเราเหมือนไม่รู้ทางกลับบ้านยังไม่รู้เส้นทางอะไรเงี้ยก็จะมารับแล้วต่อมาก็เรามาอยู่ในเพื่อนมีเพื่อนเยอะขึ้นเพื่อนก็จะบอกว่าลองไปที่นั่นซิที่นี่ซิลองหัดนั่งรถเมล์เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราไปไหนด้วยตัวของเราเองเราไม่มีพี่สาวมาคอยดูแลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองแต่ว่ามีพี่สาวคอยห่วงอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ นั้นก็เป็นประสบการณ์ที่เข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
แล้วหลังจากเรียนแล้วชีวิตในระหว่างเรียนและจบแล้ว เราทำงานที่ไหนหรือว่าเราหางานยังไงคะ
อ๋อหลังจากที่เรียนจบจากอ่าโรงพยาบาลแล้วนะคะดิฉันก็ได้ทำงานกับบริษัทจูเนียร์เลยค่ะแล้วก็ทำงานได้เงินเดือนเดือนแรกดิฉันภูมิใจมากเลยค่ะแล้วก็ส่งให้บ้านส่งทางบ้านให้พ่อให้น้องค่ะ
อืม อืม
หลังจากนั้นดิฉันก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่งให้น้อง
ค่ะ
เพราะดิฉันตั้งใจว่าจะสร้างบ้านให้พ่อใหม่เพราะบ้านของดิฉันนี่ไม่ได้ดีเลิศอะไรจะแค่ว่าเหมือนกระต๊อบก็ว่าได้แต่พอดิฉันได้มาทำงานที่นี่
อืม ค่ะ
ได้เก็บเงินมันเหมือนเราทำให้ฝันของเราเป็นจริงได้น้องเราก็ได้เรียนเรามีเงินก้อนที่จะไปทำบ้านจากที่เรียกว่ากระต๊อบกลายเป็นบ้านที่คนอื่นเขามีกันเป็นบ้านปูนที่เราภูมิใจมากเราคิดว่าที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งสำคัญเราทำให้พ่อพ่อเราได้อยู่ไปตลอด
อืม อืม อืม
เป็นความภูมิใจมากค่ะ
คือจริงๆเป็นความฝันของเราส่วนหนึ่งด้วยที่เราอยากจะสร้างบ้านให้กับพ่อ
ค่ะ
และในที่สุดเราก็ทำความฝันนั้นเป็นจริงใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระหว่างที่เราได้ทำงานที่นี่ เก็บเงินสร้างบ้าน
ค่ะ
และก็ยังได้ส่งน้องๆเรียนด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นแรงสำคัญในครอบครัวเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ช่วยหารายได้เข้ามาสร้างให้ฐานะครอบครัวของเราดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้น้องปุ๋มบิ๋มมีอะไรอยากจะฝากให้กับพี่ๆน้องๆไหม
อืมดิฉันคิดว่าอยากให้น้องๆนะคะถ้ายังไม่มีที่จะเรียนหรือคิดว่ามองหาโอกาสที่บางทีเราอาจจะอยากทำอะไรด้วยตัวของเราเองโดยที่เราช่วยลดภาระของพ่อแม่บ้างกล้วยน้ำไทยโรงเรียนฝึกพนักงานโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อ่าอยากให้น้องๆทุกคนได้เข้ามาสัมผัสนะคะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองแล้วเราจะเกิดความภาคภูมิใจว่าเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้และดูแลคนที่อยู่ข้างหลังอย่างพ่อแม่พี่น้องเราได้ค่ะ
อืม อันนี้นะคะในชีวิตของน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ ก็เรียกว่าผ่านทุกเหตุการณ์มาเลยนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจที่จะสร้างความฝันนะคะ ทำความฝันของคุณพ่อ ทำความฝันของที่บ้านให้เป็นจริงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เมื่อเราเรียนจบและมีงานทำนะคะ ทุกคนก็จะสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้นะคะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องบุ๋มบิ๋มมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ